นี่มาทำอะไรวันนี้
มาเที่ยว
มาเที่ยวเลยเหรอ
ล้างรถเดินในร่ม
โหต้องเดินในร่มด้วย วันนี้เรามาล้างรถนะครับที่โรบินสันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้อกาแฟกินรอนะครับ มากับแม่บ้านนะครับ
รับตัวแพง
วันนี้เรามาโรบินสันครับใกล้บ้าน ห่างจากบ้าน10 กิโลนะครับ ก็เอารถมาล้างที่ร้านเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับ ร้อนมากนะครับวันนี้ร้อนมาก โอ้วีบายดีด้วยนะครับ สวยอ่ะ สักหน่อยไหม หน่อยนึงก็พอ วันนี้นะครับเรามีเจ้าภาพนะครับมาเลี้ยงกาแฟ นะครับเดี๋ยวเรา ให้เจ้าภาพเราเลี้ยงกาแฟนะครับเดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟ
เลี้ยงได้แต่ว่าจ่ายเอง
อ้าวแบบนี้จะเรียกเลี้ยงไหม
ก็เลี้ยงไงก็สั่งให้
ใน ก็ในโรบินสันมีกาแฟ
เออเดี๋ยวสั่งให้เลย
ไอ้นั้นอ่ะ
สั่งให้เราไปจ่ายเองไง
มีกาแฟ มีร้านหนึ่งกาแฟยี่ห้อเขียวๆอ่ะ ไปไหมจ่ายไหวไหม
อ๋ออเมซอนเอออะไรนะสตาร์บัคเหรอ
มันแพงไป เดี๋ยวกินกาแฟ ธรรมดาก็พอ ขอแค่เลี้ยงธรรมดาก็พอ
ก็เลี้ยงไงเดี๋ยวสั่งให้ก็จ่ายเอง
เหรอ ครับเดี๋ยววันนี้เรา
ยังไม่เห็นร้านกาแฟ
เดินตามหาร้านกาแฟก่อนนะครับ
หนึ่ง coffee
มันต้องมีสักร้านนะครับ
coffee อะไร
นู่นเจอแล้ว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 
Today
นี่เราเจอแล้วนะครับร้านกาแฟนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งนะครับร้านกาแฟร้านนี้เลยเรานั่งรอกาแฟนะครับเดี๋ยวหาซื้ออะไรกิน อร่อยอร่อยดีกว่าไหม อะไรดี
เอาอะไร
เยอะเลย เลือกได้ยัง
เลือกไม่ได้
ทำไม
ไม่รู้อะไรอร่อย
เอา เมนูเยอะเลย เป็นเส้น
อยากกินพิซซ่า
กินพิซซ่าไหมล่ะ
กินพิซซ่าไหม
ฮะ
กินพิซซ่าไหม
นึกอยากเลยไง มาแล้วครับกาแฟเรามาแล้วครับนี่ เอ้ยมันมีฝาแบบเปิดได้หรอไม่ทำไง อ๋อบิดอ๋อ โคตรเท่ โคตรเท่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลย เฮ้ยรอหน่อย เฮ้ยโอ้โหเสียวเหมือนกันนะเนี่ย เดินขึ้นไปหากัน เดี๋ยวเราไป กดตังค์มาก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อส้มตำร้านส้มตำกินกันนะ นึกเมนูออกแล้วนะครับเปลี่ยนจากพิซซ่าเป็นส้มตำนะครับโอ้โห คนละระดับเลยนะตึกตึกโป๊ะ ไปนะครับ โอ้ย gift shop กีตาร์ กีตาร์ปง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  ไปเลยร้านส้มตำอยู่ไหนนะ
นี่ทำไมบันไดมันคือ
กาแฟก็ขมดีเหมือนกันนะ
พ่ออย่าไปเดินยืนหมิ่นยืนข้าง
ไหนอร่อยไหมลองกินให้ดูหน่อย
อร่อย
อร่อยด้วย วันนี้ภารกิจเราหนีลูกนะ มาเที่ยว
หนีลูกเที่ยว นี่ทำไมมัน
ไป
ขากลับแวะซื้อฝากลูกมัน
ชาบูชิก็มี
สเต็กก็ไม่ได้กินนานแล้วนะ
ไหนสเต็กร้านไหน
ยาวเลย
นี่ไงครับร้านที่เราจะไปกินนะครับอยู่ตรงข้ามร้าน
เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
โอ้เป็นดีเลย
ผม
นี่นะครับ <coughs> มาถึงแล้วครับร้านอะไรเนี่ย
ตำมั่ว
ตำมั่วเอ้ยตำมั่วไม่ใช่ตำนัวนะครับทุกคน นี่เข้าไปเลย
หนาว
โอ้ยอากาศเย็นดีเหมือนกันนะ มาถึงแล้วก็มาถึงแล้วนี่ไง
ลูกค้ารับเครื่องดื่มไหมคะ ไม่
เนี่ย
คุณเอาไหมล่ะ
น้ำนี่น้ำเปล่า
น้ำเปล่า รีบเลือก
เอาส้มตำนี่แหละ ว้าว
ขอระดับความเผ็ดกลางแล้วกัน
เอาเผ็ดกลางก็ได้
เอาตำอะไร
ตำมั่วไหมล่ะหรือเอาตำอะไรดี ตอนนี้เราก็สั่งกับข้าวมาแล้วนะครับ นี่สำลักพริกเลยครับ เผ็ดน้อยนะครับอันนี้ เดี๋ยวเจอเผ็ด อะไรนะเผ็ดมาก25 เม็ด เผ็ดกลาง15 เม็ดโอ้โห แหนมซี่โครง
เผ็ดนี่เผ็ดน้อยเผ็ดเยอะ
ไก่ทอดโบราณ มีนะครับมีแล้วก็มีตำมั่ว น้ำจิ้ม เอาดิ
ค่ะมั่วไหม
มั่วยังไง เป็นไง
อร่อย
อร่อยนะ ขออนุญาตกินก่อนนะครับทุกคน อิ่มแล้วนะครับวันนี้เกลี้ยงแล้วครับ อิ่มแล้วไปต่อได้
ไปนู้นไปดูตรงนู้น
ไปโน้นเหรอ ไปดูอะไรหรือจะกินเซเว่นเส้นต่อไหม
อิ่ม
อิ่มอยู่โอเค